คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบทานปลาดิบนะคะ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะหาปลาสดๆมานะ ลูกค้าจะได้ชื่นชอบนะคะ คราวนี้ชาวประมงเนี่ยพักหลังเนี่ยเขาก็ต้องออกไปหลายวันเลยเพราะว่าปลามันหายากขึ้นนะคะ ต้องออกเรือไปไกลกว่าจะกลับเข้าฝั่งสองสามวัน ปลามันก็เลยไม่สดนะคะ ทำยังไงดี เออ ชาวประมงก็เลย เอาเอางี้ละกัน เราก็ติดตู้แช่แข็งละกันนะคะ ตู้แช่เย็น ปรากฏว่าปลาก็ยังไม่สดอีกนะคะ ร้านที่รับไปก็ยังบ่นว่าโอ้ลูกค้าแยกแยะออกนะคะ ว่าปลาเนี่ยมันอยู่บนเรือหลายวัน ชาวประมงก็เลยบอกอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ เราทำแท้งน้ำใหญ่ๆให้ปลามาลงไปว่ายเลยนะคะ พอจับปลามาได้เขาก็โยนปลาลงไปในแท้งเลยนะคะ ปลามันก็ว่าย ปรากฏว่าพอกลับมาที่ฝั่งนะคะ ปลามันเมาคลื่นนะคะ เมาเรือ ไม่มีแรงนะคะ แบบสโลสเลสลบนะคะ ปลาไม่สดอีกทำยังไงดีนะคะ ชาวประมงก็คิด เอ๊ะ ทำยังไงปลาถึงจะสดนะคะ เขาก็เลยคิดแบบนี้นะคะว่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เขาก็โยนลูกปลาฉลามลงไปนะคะ ในแท้งน้ำค่ะ ลูกปลาฉลามเนี่ยมันก็ลงไปปุ๊บมันก็ไปวิ่งไล่จับปลานะคะ ปลาในแท้งก็ตื่นเต้นกันนะคะ วิ่งหนีกันสุดชีวิตเลยนะคะ เหมือนกับมันได้ออกกำลังอะค่ะ มันก็เลยสดนะคะ ไอ้เจ้าลูกปลาฉลามเนี่ยมันก็กินปลาไปแค่ไม่กี่ตัวแล้วค่ะ มันก็อิ่มแล้วนะ แต่ปลาส่วนใหญ่ที่ได้จับมาแล้วอยู่ในแท้งเนี่ย มันก็วิ่งแล้วก็สดมากๆเลยนะคะ สดชื่นแจ่มใสเหมือนเพิ่งจับมาเลยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยกระตือรือร้นค่ะ เป็นกันหรือเปล่าเวลาที่เราเหงาหงอยเศร้าส้อยนะคะ เราอาจจะไม่มีปลาฉลามที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงวิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาปลาฉลามในชีวิตเรานะคะ ที่มันทำให้เราเนี่ยกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ออกไปทำงานอย่างมีกำลังค่ะ ลองหาดูนะคะว่าอะไรคะที่จะทำให้เรามีพลังและเป็นเหมือนกับปลาฉลามในชีวิตเราค่ะ